สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี Channel รัตมณีพารวยค่ะ ค่ะสำหรับเมื่อนี้แอดจะพาพี่น้อง FC ไปเบิงไปฟังแนวทางตัวเลข ปู่ธุดงค์ค่ะพี่น้อง ปู่ธุดงค์307นะคะ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้ค่ะ เพิ่นกาได้ธุดงค์มาเมื่อนี้แอดก็เลยจะพาพี่น้อง FC ถามแนวทางตัวเลขปู่งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 ปู่มีแนวทางตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะซึ่งงวดที่แล้วค่ะพี่น้อง ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ให้10ทั้ง18เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เอาจังใดแล้วเฮาก็มาไปฟังไปเบิ้งพร้อม ๆ กันค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมเพื่อสิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร ตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะบานเมื่อนี้ค่ะ จะพา
ปัจจุบันได้ซื้อยอดรัด
พาฟังแนวทางตัวเลขเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะคะ
แต่ว่าบ่ขายหน้าขายขายทั้งถังอะไรเนี่ย ขายตามอยู่
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เอา
ค่ะสาธุกราบ
จะเริ่มจะเริ่ม
ครับปู่ครับ
นมัสการเจ้าค่ะ เอาเมื่อนี้โอกาสดีเนาะโอกาสดีบรรยากาศก็ดีพร้อม มาจะมาขอแนวทางจากปู่ค่ะ งวดวันที่ 16 เมษายน 2565 ค่ะปู่มีแนวทางบ่จ้า
โอ้ยฝันอยู่เลยเหรอ
อ๋อ
ฝันอยู่ที่ปู่
ฝันว่าได้พระได้เหรียญพระองค์
อืม ปู่เคยฝันแม่นอยู่บ่ครับปู่
โอ้ยแล้วก็ฝันมันน่ะออกอยู่ดีล่ะ
ครับแต่เก่าฝันนี่ออกโลดบ่ครับ งวดที่ผ่านมาปู่ฝันบ่ครับปู่ได้ตัวใดครับ
ฝัน หมดฝันมาได้105บ่
105โอ้เข่าอยู่ดิล่ะเนาะปู่ถ้าตัดเลนเนาะเจ้าค่ะ
105กับ10นั่นเด้เนาะ
กันแล้ว
เลขก็หัน105ครับอัน13 17 18มันเลยออก18
โอ้เข่าแม่นบ่ปู่
ว่าหลักร้อยมันมา6เป็นว่า
ครับ
เลขได้งวดนี้มันได้28 28 27เด้อหลักร้อยมา2งวด
งวดที่ผ่านมาแสดงว่าเขาทั้งบนทั้งล่างดิ
เขา
เขาทั้งบนทั้งล่าง
บ่ได้ทำคลิปปู่เลยบ่ได้ไปหาปู่เนาะ ช่องรัตมานี่บ่ได้ ลงคลิปปู่ ค่ะเอาวันนี้ขอโชคขอหมาน
เลขงวดนี้ได้สองคู่เลย28 27
โอ้ได้แล้วบ่ปู่ เท่านี้แม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้แหละ
ปาดพี่น้อง
แต่ว่ายำล่างไว้รถ
ล่างบ่จ้า
มักออกล่าง
เน้นล่าง บนล่างแต่ว่าเน้นล่างเนาะปู่เนาะ
หลักลอยมาสองงวด
ค่ะ ให้ปู่เขียนให้บ่
เขียนเอาเอง
บน
คือผมเอาไง
ปูนิมิตฝันว่าจั่งใดก็ปู
วันว่าได้พระเหรียญพระยังวะ
เหรียญพระ
พระเป็นเหรียญ
พระเป็นเหรียญ
เหรียญมันอยู่ในน้ำเลยหยิบขึ้นมาเหรียญพระต้น
ครับ ปูเลยตีเป็นตัวเลข2827นี่บ่ครับคือจังใด
เป็น427
ครับ
เลขถ้ามันได้28มันหลักร้อยมา2มาเขาก็ซื้อ228 227นี่ละ
ครับ
สามตัวบ่มีบ่ค่ะปู
227ยังวะ
227
227
คันฝันว่าได้พาฝันได้เลยมันเป็นพารักษาศีล227
227
227
สามตัว 2 2
เลข28มันเป็นเลขล่างดอก28
7
27
227นี่คือบนล่างคือ28แสดงว่าปู เด่นให้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ
เน้นล่าง
คันเลขที่เป็นลักษณะนี้คันมันเป็นอะไรแบบนี้มันเป็นอะไร ข้างล่างท้ายคูณนะ
ครับ
ปูเพิ่นว่าเสียงเบาไหมปู
ข้างล่างท้ายคูณ เราแห้งบ่ได้
ลมพัด
ลมพัดบ่
ค่ะนิมนต์เว้าดังๆนะคะ FC พอได้ยินว่าสั่น
ลมพัดบ่
ร่มเย็นดีอยู่ห่มบก
บ่เลขมันได้28 27นี่นะ แต่พันบ่ได้พระ เหรียญองค์มา คันเลขคันมันคันฟันได้จังซั่นแต่ว่า พระอันนี้รักษาศีล227เขาก็ซื้อ227
227
ข้างบนข้างล่างนี่28
ล่าง บนนี่227แล้วก็27แม่นบ่ปู
28
แม่น
จ้าสองตัวนี่27เนาะ
27 28
27
เฮาอยากตัดก็ตัดได้22
27เอา 22
แล้วแต่ใจเฮา
ยังว่ามันได้เลข28ยังว่า
27บัดนี้ล่าง
หมายว่าเด่น2อยู่แล้วปูน่ะ เพราะว่าล่างกับ28บนกับ 27
ล่าง ล่าง28
เลขสามตัวปูตีเป็น228หรือ226
227
227
27
227
อ๋อ
หน่อยๆเนื้อเนื้อเน้นเน้นๆเลยเด้อบาทนี่พี่น้อง FC
แน่เนาะ
ซื้อง่าย เลข
เออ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 หมดแดง
เลขมันบ่ออกไกลกันเนาะออกไกลๆกันเนาะ
บางนึงหันเลขหลักสิบมันก็ยังหนึ่งหมดติ
ได้ยินข่าวว่านั่นปูเคยได้ให้คนถือเป็นหลักล้านก็มีแม่นบ่ปูแต่หลายๆ ปีพุ่นคือจัง
ไม่ถือลายอยู่เนี่ย
ครับ
นี่จะไปหาใส่หนีคนนะ
ว่าสิริพรนี่ก็เคยได้ให้เล่าอยู่บ่ตัวเลข
วันนี้บ่ได้หา
บ่ได้ให้ งวดใดที่เราถูกหลายๆปู
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วบ่ครับ
ปู่เน้นตัวใดจ้าปู่
เลข
จ้ะ
บ่มีตัวนั้นแล้วมันจะ28
28เนาะจ้า 28
28ล่าง
เน้นล่างเด้อค่ะพี่น้อง FC เน้นล่างนะคะ บนก็สิ27นี่แหละเนาะปู่เนาะ
มันก็เลข
เท่านี้มันมีเท่านี้เด้
เลขมันออกท้ายขีดท้ายคู่เด้
พี่น้อง
จ้า
ปู่เคยได้ยินได้เฮ็ดคลิปของปู่อยู่ตั้งแต่งวด 037 บอกให้ปู่
037
037นั่น
037น่ะเข้าตรงๆ ครั้งนั้น 037 จนได้ฉายาว่าซื้อว่า
ปู่ 037
037
307บ่แม่น
เมื่อ 307 นี่แหละมันออก เลขออกนะครับ เอาพี่น้อง FC ก็จดเลยนะครับเด้อ
307เนาะ งวดนั่นเข้าสามตัวเลย ปู่เพิ่นก็บ่เว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเว้าหน่อยๆเนื้อๆเน้นๆพี่น้องมักกะจัดค่ะ บ่มักกะผ่านเด้อค่ะส่วนตัวเลขปู่ก็เป็นเลขนิมิตฝัน แม่นบ่จ้ะปู่นิมิตฝัน
ฝันว่าได้เหรียญพระเหรียญ
เหรียญพระปู่ก็เลยว่าพระถือศีล227ก็เลยเป็นที่มาของ227ถ้าเฮามาตัดเลนก็มี22กับ27ส่วน2ตัวล่างเม็ดเดียวเท่านี้พี่น้องล่าง28เน้นๆนะคะ กับน้ำ82โลดเพราะว่ามันตัวเดียวหนึ่ง มีเท่านี้ถ้าตัดเลน3ตัวบนนี่ก็มี22กับ27แค่นี้เนาะปู่เนาะ จังใดแล้วพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว เอาตัวเลข ให้ FC เพิ่นเบิ่ง จดไว้แคปไว้เด้อค่ะจดเอาแคปเอาค่ะมีเท่านี้มีเท่านี้227แล้วก็22กับ27นะคะส่วน2ตัวล่างก็เน้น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 คือ28 82บ่เว้าหลายบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง จัดโลดจวดจาดโลดพี่น้อง
แข็งแข็ง
จวดจาดเลยปู่เพิ่นบ่ เว้าหลายบ่ได้คุยค่ะบ่ได้คุย แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมาแต่หลายๆปี ห้วยก็ ให้ว่าถูกเป็นหลายล้านแม่นบ่จ้าปู่
ถูกจวนแล้ว
ค่ะ ข้าเจ้าก็ถูกน้ำปูนี่หลายล้านว่าสั่นหมดหนี้หมดสินกันไป ก็เลยได้ใส่ฉายาปู่ว่าปู่ธุดงค์ปลดหนี้นี่ล่ะพี่น้อง ปู่ งวดออก 307 น่ะก็สามตัวโป้งเลยล่ะ งวดนี้ก็สิโป้งโป้งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ 227 ขอบพระคุณปู่หลายๆ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่ ค่ะ สาธุ